สวัสดีครับทุกคนวันนี้มันจะลุงเริงเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Red Dead Redemption 2 นะครับผมถ้าใครผ่านมาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าไปกันเลย นี่เนื้อเรื่องชาร์ปเหมือนเดิม โอ้ยก้อนหินที่เดิมก้อนหินที่เดิมโอ้ยมาเพียบเลยมาลุกลุกตื่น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 ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิเช้านี้5 โมงอุณหภูมิ10 องศาเซลเซียส
Low.
ไหนดูดิเขาทำอะไรกันอยู่ครับ
This is lying low.
ผมโอ้โหแดกเหล้าอยู่ กองไฟ
Turned into a bunch of killers, I mean it.
โหจากเมื่อวานนะครับ ผมโอ้โหเตรียมของเตรียม
We ain't even got the delusion of being anything.
ไปแล้วอะเดี๋ยวลุงว่าวันนี้เดี๋ยวตัวดีตัวดีนี่น่าจะเป็นดัชครับผมเดี๋ยว
Survive, Hosea.
เราเก็บดัชไว้ก่อนแล้วกันเนาะวันนี้เราไปทำ
We don't have a choice.
M ดีกว่า M นี้น่าจะเป็นไมก้ามั้งครับผมเดี๋ยวขอกดตัว
Damn right it will.
M แป๊บหนึ่งนะครับผมขอ mark แผนที่ก่อนมันไกลเกมนี้นี่คลิกแล้วครับผมไปเลยไม่เสียเวลาเราไปกันเลยครับผมซิกมาไปเลย เดี๋ยวตอนนี้ถ้ามันนานไปเดี๋ยวลุงอาจจะขอ skip หน่อยนะครับผมเอามีคนติดกับดักครับผมไปช่วยเขาหน่อยไหนอะอยู่ไหนอะครับโอ้นี่ไงนี่ไงคนติดกับดักโอ้เขาโดนกับดักอะไรวะน่ะตัวอีช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยโอ้โหคนเดินป่าโดนกับดักครับผมโอ้เลือดโจกๆจะตายไหมเนี่ย อ่ะกิ๊ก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 โอ้โหไปโดนอะไรโดนกับดักหมีเหรอหรือกับดักหมา เนี่ย
You did it.
กับดักอะไรมันก็ดักได้หมดละมั้งเนี่ย
Praise Jesus. Oh, God.
พี่จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหเลือดโจกๆเลย
Grab something for the blood.
นั่นแหละต้องหาอะไรมัดห้ามเลือด
<laughs> Thank you.
ถูกแล้วครับผม
Oh, I was done for. You saved me. Thank you.
ครับครับครับผม
<laughs> Take something from my back for the trouble, though.
เอาอะไรจากกระเป๋า เอาอะไรจากกระเป๋าผมไปสักอย่างเหรอเขาจะให้อะไรเราเหรอ
Take a minute now.
ให้วิสกี้ไปก่อนแล้วกันผม
Here, drink this
นี่
for the pain.
โอเค ให้เขากินไปก่อนอ้าวกูนึกว่าจะมาล้างแผล รับก่อนนะผมเขามีอะไรให้เรา
Oh, God, yes.
กระสุนปืนพกโอ้ยของกำลังต้องการเลยพี่เป็นไงไหวไหมเนี่ยโอเคเขาคงไม่มีอะไรครับผมเดี๋ยวเขาก็น่าจะไปได้ละมั้งจะรอดหรือเปล่าวะอยู่ในป่าเนี่ยโอเคครับผมเขาน่าจะเอาตัวรอดได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนแล้วกันเนาะ
My leg, yeah.
Hey.
เสียเวลามานานแล้วครับผมนักล่าสัตว์แต่กลับโดนกับดักเองเชี่ยอะไรวะเนี่ยม้าป่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแถวนี้โอ้ยม้าเยอะม้าป่าเยอะน่าจับขายเหมือนกันนะเนี่ยพวกเนี้ยโอ้นี่ไงนี่ไงไมก้าไมก้าข้างบนนี่ไงจะถึงแล้วโอ้โหพี่แกทำไมเรียก
Yeah.
ที่อยู่ได้แบบโคตรเชี่ยมากเลยนี่ตรงนี้ไหนวะ อ๋อตรงร่องแคบมะระกาเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราต้องขี่เข้าร่องกัน โอ้ยพระอาทิตย์ยามเย็นโคตรสวย เชี่ยวิวดีจัดเลย
Hey, Arthur.
ถึงสัก ทีครับผม
Good to see you.
Why? You want rescuing again, do you?
<laughs>
No. I got a plan to make it up to you.
Oh, a plan like the Blackwater Ferry job, or like you going off scouting and ending up in jail?
Dutch said you was a big shadow cast by a tiny tree.
โอ้ตอนนี้เขาจะชวน เราไปทำภารกิจอะไรชั่วๆอีกวะเนี่ยไมก้าเนี่ย
I don't even know what that means.
I thought you was a tough boy.
ตัวดีเลย
<laughs> Not one of those gentlemen trying to protect his riding clothes.
I just know whenever things get real, you turn yellow, lose your head.
Yellow.
So it seems that way.
So I guess you won't be riding with me to rob the banking coach comes about this time into Strawberry. I heard one of the O'Driscoll boys yapping about it while I was inside.
You and me do a robbery?
That's what I said, didn't I?
After you.
โอ้โหแม่งบ้าบอคอแตกชวนกันไปปล้น มึงไปกับสองคน
There's a spot up this way with a good view of the trail.
เนี่ยนะ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะพี่ผมรู้พี่โหดพี่ไมก้าพี่นำผมไปเลย อ่ะตามไมก้าไปครับผม
What are you doing anyway, camping out here like some crazy hermit?
ปล่อยเขาคุย ไป
Can't exactly stay in town now, can I? And like I told you, I ain't going back to Dutch without a peace offering.
So what's the deal with this coach?
What do you mean? Comes through about this time every day, like I said,
โหเริ่ม มืดแล้วอ่ะมันเริ่ม ไม่ค่อยเห็นอะไรแล้ว
the end.
I mean,
ปล่อยเขาคุยกันไปครับผม
how many men, guns, riders?
Nothing serious. It'll be fine.
แหมไม่ต้องกังวลทุก อย่างจะเรียบร้อยเดอะแบกเรามาแล้วครับ
I heard the bank's been hiring every trigger man they can get of late.
ผม
The meaner the better.
You worry too much.
Forgive me if I ain't wholly faithful in something an O'Driscoll told you when you was half drunk in a jail cell.
He kept yapping about it, saying how they've been hitting it on the regular. That's a good lead in my book.
Damn O'Driscolls are everywhere now.
Bastards got a hold of most of Big Valley. Heard they took over some big ranch north of here.
How the hell you and Lenny end up down here, anyway?
Oh, you know how it is. Few loose ends. Drink here, drink there.
What loose ends?
Nothing that needs to concern you. I always pay my share.
It concerns me when you put us in danger and we don't realize till it's too late. Like that move you pulled in Strawberry, making me kill half the town just for your precious guns.
Precious they are. You need to roll a little looser, Morgan.
Looser.
โอ้โห
I seen you come full undone more than once now,
ภารกิจตัวปัญหาครับผม ไมก้านี่ตัว ปัญหานี่ว่า
and you only been running with us a few months.
ตัวหาเรื่อง เลยตัวเขาเรียกตัวเก่ง
Are we gonna rob this coach or forget about it?
เท้าหาเสี้ยนครับผมตอน นี้
What's done is done.
Ah!
What's done is done.
Guess we're robbing it.
Then let's do it.
งั้นก็เริ่มกันเถอะยังไงพี่ให้ไปทางไหนพี่ก็นำผมไป
Look out!
โอ้แล้วแม่งมาขี่ม้าชันเขาขี่คู่กันทำไมมึงไม่ขี่นำไปเร็วๆเลยวะ
All right, this is the spot. Hold up on this ridge.
จุดนี้ดีรอเขาตรงนี้ไหนรอ
Whoa there.
ยืนอยู่บน อุ้ย วิวสวย
They should be here in a little bit. Hold tight.
Which way will they be coming in?
Should be from over there. We need to hit them fast before they get into town.
Just don't lose your head this time.
Of course, tough guy.
แน่นอนว่าคนเก่ง อย่าเป็นบ้าแล้วกัน
They should be here any minute.
โอ้เช้าเลยเนี่ย
Look, there they are. Right on time.
โอ้โหมึงรอจนกันจนเช้าเลยเหรอ
Get covered up. Come on!
เร็วเข้าควบไป
<laughs> Ride! Yeah!
โอ้มาแล้วถึงเวลาบวกแล้วสินะ มาโจมตีการและหยุดรถม้าครับผม
This is a robbery!
นี่คือการปล้นหยุดเร็วนี้หยุด
Stop that coach! What in the hell?
มึงหยุด
Guns up! We got...
โอ้เดี๋ยว ตูไม่ได้ถือปืนเลยดีกว่า แป้ง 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 หยุด แป้งตายหมดกาตายกาตายหมด
Is this the best you got, boys?
โอ้ย มาโอ้โหมันมีคนอยู่บนแป้งเฮดช็อตโอ้โหเลือดสาดกระจาย ต้อง ขี่คนขับม้าก่อนโอ้ยเฮียยิงม้าโอ้โหลั่นลั่นลั่นปืนลั่นปืนลั่น
I'll drive.
โอเคผมรีบขึ้นม้ารีบขึ้นม้าครับผม รีบขึ้นรถม้า
No need to keep your face covered now. It's just you and me, sweetheart.
อ่ะ ขึ้นก่อน มาไมก้ากูมาช่วยมึงละ
I'll give it to them. They put up half a fight at least. Yeah! May luck! Come on, boy!
เปียวล็อกนี่มันไอ้หนู คือเราต้องรีบเอาม้าไปฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ย
Yeah. Fine new rifle, too.
โง่มันยังมาขิงไรเฟิล
Here you go, Arthur.
กระบอกใหม่อยู่
From me to you. That's more your style than mine.
เฮ้ยอ๋อนี่เราได้ปืนใหม่เลยนี่หว่าเขาให้เรา
What did I tell you? Like licking butter off a knife.
เกมนี้ชักมันจะดูแหม่งๆละทำ ชั่วแม่งเสือกได้สิ่งตอบแทนเว้ย
Something like that. You don't want to just take it over here and be done with it?
หรือเราจะ เปลี่ยนใจมาเป็นคน เลวดีครับเนี่ยโอ้โหน่าเป็นเหมือนกัน
Could be more than we can carry.
นะ
And there might be a second crew of riders tailing.
อ้าวพี่มึงไม่บอก กูอะ
All right, then.
แล้วกู จะไปทางไหนเนี่ย
Not to mention, we ride back in with a big take and a new wagon to boot. Dutch can't say we ain't pulling our weight no more, can he?
I ain't sure I trust this new act of yours one bit.
Listen, I know we got off on the wrong foot, but I got no beef with you. I reckon we're a lot alike, you and me.
อ๋อตอนนี้คือรถม้ามันจะวิ่ง โดยอัตโนมัติเลยเหรอเราไม่ต้องบังคับเลย
Hold up there.
Dutch knows I'm a feller that gets things done,
สินะ เออสวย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 
same as you.
Gets things done.
You'd be wearing a California collar now if I hadn't broken you out of jail.
And I have expressed my gratitude, have I not? It's done. Main thing now is getting this haul back in one piece.
ยังไงต่อครับผมยังไงต่อเจ้าตัวนี้เจ้าไอ้ ทุยเจ้าไอ้รถมานี่กลับไปยังไงเอ้ยมาแล้วโอ้เวน
Lost forever!
ใครวะน่ะโอ้โห โอ้โหอย่างกับหนังแอคชั่นเชี่ยไมก้าเป็นไรไหมวะแม่งหัวกระแทกพื้นเลย นี่ใครวะแม่งโจรคุมถุงดำ
What the hell?
บ้าอะไรเนี่ย โอ้โหเชี่ยเราโดนล้อม
Arthur, get out of there! You dumb bastard!
ตัวนึกว่าจะรอดแล้วนะเนี่ยแม่งมีปัญหาไหมแล้วมีเรื่องแล้วเหรอ
You okay?
I think so. Just keep your head
ยิงแป้ง
down. Let's finish.
แป้งโอ้โหคนเยอะคนเยอะไอ้เหี้ยนี่มันนินจาวะเนี่ย เออไส้แตกไปดิครับ ตุ้ม ไอ้ตัวขี่ม้าตุ้ม ตุ้ม
Here come more of them!
โอ้โหตัวขี่ม้าเอ้า แล้วไมก้าเขาทำอะไรอยู่น่ะทำอะไรวะเกาหลังเหรอ
You're
เดี๋ยวก่อน ไอเทม กินยาหน่อยแล้วกัน
Kill you twice!
มาโอเคมา ตูมโอ้ยทะลุสอง double kill double kill โอ้โคตรเท่โอ้ย ตูม ตูมโอ้ยตรงไหนอีก โอ้ยหมดละมั้ง
Look out, Morgan! Wagon coming
โอ้ยนั่นไงนั่นไงมีรถม้ามาอีกมีกองทัพมันมาอีกยกขโยงเลย ยิงก่อนยิงคนบนรถให้หมดก่อนเออเคลียร์สวย ตูม headshot นะ หมดละมั้ง
We'll get to each of you in turn!
อย่าให้หมดเออนี่ไง เชี่ยโจรปล้นรถม้าเหรอ ใช่ป่าวะ พี่แป้ง <laughs> โอ้โหจอชอ หัวบานไปดิ
Look at the cowards! They're running away!
ยิงไปไหนพี่โอ้โห
That'll show 'em.
Why is it
เย็ดเค
every job I do with you ends in a pile of dead bodies?
ชนะทีแม่งโอ้ย โชว์พาวใหญ่เลย
Since when did you have a problem killing O'Driscolls?
Huh. <laughs> You've got a point.
Let's strip this coach then.
เก็บของครับผมเก็บของ เก็บของคุยศพ
It clearly ain't going anywhere now.
แป๊บ ฟาร์ม
You know, we should really pick up a lock breaker one of these days. Save ourselves some bullets.
Yeah, because saving bullets is such a concern of yours.
เจอไมก้าที่รถม้าน่าจะเป็นน่าจะพวกโอ น่าจะเป็นพวกโอดิโก้มั้งน่าให้เดานะ น่าจะเป็นไอ้พวกคนไม่ดีอะที่มันเป็นอริกับเราอะ เพราะว่ามันใส่เสื้อสีเขียวผมว่าน่าจะเป็นลุงว่าน่าจะเป็นพวกนี้แน่ๆเลยพวกที่มันแก๊งกับเราเป็นอริกับเราเนี่ยโอ้ยบุหรี่โอ้โหบุหรี่สภาพตัวละคร เอ้ยบุหรี่สภาพอยู่ในโจรที่จมน้ำนี่มันจะสูบได้ไหมเนี่ยว่าไงไมก้าโอเคผมมาละ
Let's take what we can and get the hell out of here. That lock should shoot off easy enough. I'll give you the honors on account of, well, this little mess.
ฉันจะให้เกียรตินายโอเค ยิงที่ล็อกกุญแจ ไหนวะ
Come on, I'm happy to do it myself.
ไหนวะเล็งอาวุธอ่ะเดี๋ยว มันต้องเล็งตรงไหนวะที่ล็อกกุญแจตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไง ไหนวะที่ล็อกกุญแจ
Go on.
ตรงนี้เหรอ นี่ที่ล็อกกุญแจอยู่ตรงไหน
You shooting it or not? I'm done wasting my breath on you.
อะ อ้าว
That should do it.
มึงยิงนัดเดียวแม่งเปิดได้
Come on, let's see if all this was worth
เลยเหรอโอ้โหไม ก้า
All I see is you,
แล้วมึงจะให้กู เปิดทำไมแม่งให้เสียเวลาเนี่ย
me, a river full of dead O'Driscolls, and a lockbox. I'd say we're golden here, Morgan.
เออนี่ไงเปิดได้ ละ
Look at that.
โอ้ยเงิน เป็นฟอนฟอนปึกปึก
What's the cut here?
It's good. Just make sure the gang gets its piece.
ลืมแบ่งให้กอง
Yeah.
กลางด้วยนะ
Like I said, big shadow, tiny tree.
And like I said, that still don't mean nothing. Now, get out of here. Go see Dutch.
เฮ้ย
And make sure you ain't followed.
I know, boss. I know. It's been fun.
เฮ้ยเอาจริงดิ เฮีย1,200แบ่งให้คนละ600โว้ส่วนกลาง300เชี่ย
Yep.
เดี๋ยวช็อตนี้นี่ตกใจเลยไม่คิดว่าไมก้าแม่งจะเป็นคนดีนะผมขนาดเขาชวนเรามาปล้นกับอาเธอร์ ไม่ใช่พุ้ยขนาดเขาชวนเรามาปล้นด้วยเขายังคิดถึงกองกลางเหรอคิดถึงดัตอีกเหรอ โอ้โหไมก้านี่แม่งถือว่าคดีพลิกกันเลยทีเดียวสำหรับไมก้านะผมโอ้โห ก็คิดว่าแม่งจะได้ทำกับเขาทำ quest กับเขานึกว่าจะได้เป็นคนเลวตลอดซะแล้วครับผม แต่เขาก็มีมุมที่เขาเป็นคนดีอยู่นะครับผมสำหรับไมก้าผมให้เลยเฮ้ยมันไม่แย่นะหรือว่าเราจะติดใจการเป็นคนชั่วหรอวะ เดี๋ยวลงไม่เสียเวลาเดี๋ยวลงไม่เสียเวลาเดี๋ยวลงกลับค่ายก่อนดีกว่าเนาะโอ้นี่ไงเจอคนเลี้ยงแกะเจอคนเลี้ยงแกะเลยคุยกับเขาหน่อยดิ
This is it.
Hey, you there, wait.
อ้าวอ้าวอย่าอย่าอย่า
Easy. Whoa, whoa, there, boy, there.
อย่า อย่าโอ้โหเอาตายแล้วเหรอคนเลี้ยงแกะอ้าวเวรกรรม โอ้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ อ้าวเรากลับค่ายปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอยู่ดีๆก็เหม่อมองฟ้าเฉยเลย เอา อ๋อ วาร์ปกลับมาค่ายเลย โอ้โอ้ลูกรักโอ้ลูกรักของพ่อมาแต่งเบอร์2โอ้ เดี๋ยวขอลงมาก่อนเฮ้ยมันมีน้ำหนักเกินด้วยเหรอ มาถึงค่ายแล้วเว้ยโหทุกคนเตรียมตัวยืนหล่อเท่เป็นบอยแบนด์เลย ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วตัวเรื่องก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะถ้าชอบช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ถ้าแค่กดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเริงทำคลิปถัดไปด้วยนะครับผมถ้ายังไงตอนนี้ตัวลุงเริงขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า โอ้โห วันนี้ความคิดเปลี่ยนเลยครับผม